เจอไหมเนี่ย
แล้วเขาจำได้หรือเปล่าว่าเขาต้องตัดตัวเลข
โอเค one two three โอเคครับ โอเค one two three โอเค อีกรูปนึงครับ one two three อ่ะซ้อมซ้อมที่
วันนี้ตอนนี้ขอลองมอง อ่าเดี๋ยวมองกลับมา
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
เอาละหวานเลย
มองกล้องวิดีโอรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
มองกล้องหน่อยพี่
สองสามให้มันดีไงดี นี่นี่ นี่นะลองมองกล้องดูบ้าง อ่าลองมองกล้องมากล้องกล้องที่กล้องที่เออที่
ซีรีส์นะครับไม่รอช้าไปเรื่องด้านที่หนึ่งกันเลยนะครับ เรื่องของดีไซน์นั่นเองต้องบอกว่าคนเรานะครับชีวิตคือการเดินทางการผจญภัยครับ OPPO ก็หวังว่าการผจญภัยใหม่ๆ ในรุ่นนี้นะครับ จะส่งทอดความหวังและก็ความสวยงามมาอยู่ในดีไซน์ของรุ่นนี้นั่นเองนะครับ การเดินทางหนึ่งหมุดหมายเลยที่ใครๆหลายคนอยากจะไปพิชิตได้สักครั้ง อยากจะไปเห็นกับตาได้สักครั้งนั่นก็คือแสงเหนือนั่นเองนะครับ ออโรราพลิ้วไหวตรงนี้นะครับ ความสวยงามของแสงเหนือวันนี้มาอยู่ในสมาร์ทโฟน Reno สิบห้า Series แล้วนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้น้องผ้าไหมเรียกว่าจะมา represent ความเป็น Reno ความเป็นวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ Gen Z ส่งมอบประสบการณ์จากสมาร์ทโฟนตระกูล Reno ให้ทุกท่านนะครับ เป็นไงครับน้องผ้าไหมดีไซน์ของรุ่นนี้เล่าให้พี่ๆเขาฟังหน่อยครับ
ค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ สีที่ใหม่ถืออยู่ตอนนี้คือสี Aurora Blue ค่ะ จะเห็นได้ว่าจะมีแสงประกายพลิ้วไหวแบบนี้ ดูดูมีมิติแล้วก็เล่นแสงได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็วันดีไซน์เครื่องนี้ก็เข้ากับชุดที่ใหม่ใส่มาวันนี้ด้วยค่ะ
เรียกว่าโดนใจ Gen Z นะครับ แต่งตัวมาวัยรุ่นแบบนี้มีสมาร์ทโฟนที่วัยรุ่น Gen Z แบบนี้วันนี้ผมก็ต้องอัปเกรดมาด้วยเลยนะครับ ต้องแต่งมาให้วัยรุ่นนิดหนึ่งนะครับ ยังไงแล้วน้องผ้าไหมนะครับ เป็นทีมงานของ OPPO ประเทศไทยของเรานะครับ เรียกว่า represent ความเป็นคนรุ่นใหม่ ความเป็น Gen Z ใน Reno Series น้องยังอยู่กับเราตลอด ขยับต่อมาอีกจุดหนึ่งที่เป็นความสวยงามไม่แพ้ฝาหลังก็คือตัวเลนส์กล้องครับ กรอบเลนส์กล้องนะครับมากับความสวยงามนะครับ Stellar นะครับ ring เป็นวงแหวนแล้วก็มีเกล็ด glitter นะครับก็แวบสวยงามที่กรอบเลนส์กล้องตรงนี้ด้วย สร้างความสวยงามตั้งแต่ฝาหลังไปจนถึงกรอบเลนส์กล้องเลยเรียกว่าพรีเมียมมากๆ
สุดยอด
ครับผม
คืออึ้งทุกครั้งแล้วยิ่งประทับใจเป็นชุดเพราะมาก เพราะมากแล้วคือหูเคลือบทองตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียวอ่ะ
ครับ คือเราซ้อมกันเมื่อกี้ครับผมประมาณ ห้า วินาทีก่อนขึ้นเลย
ใช่ค่ะ
จริงปะเนี่ย
ซ้อมแป๊บเดียว
ชอบเอาเหรอ
ใช่
นี่คือความโปรของ
Hold your breath while we dive deep in. Won't you take My hand, never let it end. Come on!
ข้างหลังนี้ครับผมเป็นดีไซน์ที่แบบ
เออ
คือเป็นเขาเรียกว่ามาจากแสงออร่าแสงเหนือเนาะ
ใช่
ที่อยู่ในเพลงด้วยที่แต่งให้ครับผม ก็คือแบบ
ปีใหม่เลยทีเดียว
จริง
จริง
เนาะนี่คืองานแรกของปีสำหรับมินนี่เลยไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
นี่ก็บินมาเพื่องานนี้เลย
ถูกต้อง
สุดยอดพี่เจฟล่ะ
ครับผม ครับจริงๆก็เอ่อจริงๆติดตามมินนี่ตั้งแต่แบบตั้งแต่เดบิวต์เลย
อ๋อ
จนตัวนี้จีหายไปแล้วเป็นแบบว่าสาวเต็มตัวก็จีก็จีไอเดียลคือไอดอลแล้วแล้วก็ติดตามงานเดี่ยวของมินนี่ตั้งแต่แบบออกอัลบั้มล่าสุดมาด้วย
เออ อ่าฮะอ่าฮะ
ก็รู้สึกว่าเออเพลงเจ๋งมากๆครับผมใช่ก็เลย
ใช่
เพราะว่าตอนนี้
นี้อยู่แล้ว
สนุกกับการถ่ายถ่ายแบบวิดีโอฮะ
ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปครับ
เออ จริงๆเราสองคนก็สายคอนเทนต์กันอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้ว
และยิ่งโอ้ยตอนนี้ ยิ่งได้เพื่อนซี้คนใหม่
อืม
ตัวนี้ครับคือชอบมากเรียกได้ว่าเป็น
อืม
trendy vlog bestie เลย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออซึ่งก็เนี่ยเราสองคนก็ไปเที่ยวกันอยู่แล้วถ่ายคอนเทนต์กันอยู่แล้วแล้วยังไงฮะคือก็ต้องต้องต้องสลับกันถ่ายต่างคนต่างถ่ายอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
โอ้ถ้าถ้าเมื่อก่อนใช่ครับพี่แบม
เออ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว
อืม
เพราะว่า OPPO Reno สิบห้า Series เนี่ย เขามีฟีเจอร์ใหม่
อ่าฮะ
ชื่อว่า Dual View
ดูวิว
ใช่
เนี่ยเจ๋งมากเมื่อกี้ที่คุณนิวก็บอกไปนะฮะคือมันสะดวกมากแล้วก็คือตอบโจทย์สำหรับทุกคนในยุคนี้เลยจริงๆซึ่งจริงๆนะอันนี้แอบกระซิบเลยว่า Reno มีมานานแล้วนะฮะ ฟีเจอร์นี้อ่ะเนอะแต่แค่ว่าตอนนี้มันแบบว่าโอ้มัน in trend เหลือเกินคนมันเล่นกันเลยเราก็เลยเฮ้ยมันแนะนำให้ดูว่าเฮ้ยจริงๆเรามีฟีเจอร์นี้กันอยู่แล้วนะแล้วก็เนี่ยเหมาะกับสองคนมากๆมีให้ดูไหมสักหน่อยเพื่อนซี้ trendy ทุกบล็อกเลยมา มาฮะ
ก็ตามมาให้หนูเล่น ใช่ ไม่ใช่เป็นนกปกติ หนูสามารถตบมันได้ทีหนึ่งเลย แล้วมันก็จะร้องแล้วก็จะดิ้น
เหรอโอเค
นี่
ทำให้ดูเลย อยากเห็นผลลัพธ์แล้วนี่คือชอบสุดเลยใช่ไหมเดี๋ยวทุกคนต้องไปทำตามนะฮะลองลองดู
ใช่
มาฮะ มันก็คือต้องเลือกรูปเหรอใช่ไหม
ใช่ง่ายๆเลยก็คือเพียงรูปเลือกรูปของเรานะคะสองถึงสามรูป
อืม อืมนี่อันนี้เออ
ใช่อ่ะ หนูเลือกสองรูปนี้
โอเค
แล้วก็กด
ปีใหม่เหรอคะปีใหม่ ยังไม่ได้ไปมูที่ไหนค่ะแต่ว่าก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะ ค่ะอยากให้ปีนี้ปัง
เราเชื่อมากแค่ไหนกับเรื่องมูเต
ๆก็เชื่อประมาณนึงค่ะรู้สึกว่า ออกทำ
พี่แป๊กเดินตามนะ นะครับ เดินมาอยู่ตรงนี้ครับพี่แป๊ก โอเค นะครับพร้อมสามสองหนึ่ง ไว้และหยุด และมา นี่ครับโอเคมาสามสองหนึ่งกล้องอีก
เอ่อเรื่องเรื่องของการเซลฟี่อย่างที่บอกมี ศูนย์จุดหก แล้วก็เรื่องของกล้องหลังที่ซูมได้ถึง สามจุดห้า แล้วก็ยังคมชัดผมว่าเป็นอะไรที่เหมาะกับสายที่แบบ portrait สายคอนเสิร์ตสาย vlog อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอาจบที่เครื่องเดียวเลยแล้วก็ ที่ผมชอบจริงๆคือเรื่องของออร่าข้างหลังเนี่ยคือมันสวยมาก พี่เห็นไหมครับ มันวิบ มันวิบวับใช่มันวิบวับมันเป็นแบบแสงเหนือ เออนะครับผมก็รู้สึกว่า สิบห้า ซีรีส์ ห้าจี ผมก็เป็นเรื่องที่ปีอีกขั้นหนึ่งก็รู้สึกว่าเป็นปีที่เราได้ เติบโตขึ้นทั้งตัวเราแล้วก็ตัว OPPO เองด้วยก็ ก็น่าจะเป็นปีที่ตื่นเต้น
แล้วก็มีฟีเจอร์ ก็คือ Pop Out เป็นฟีเจอร์ที่แบบ Gen Z น่าจะชอบค่อนข้างที่จะแบบเก๋สไตล์ pop out ชอบ pop
ให้เราฝากนวัตกรรมต่างๆ พี่อ่านระหว่างถ่ายทำเราหลุดนะขำนะ
พี่ ตลอด
เอาสิ่งที่ผมพูดมาเลยพี่อยากฟัง
คือทุกครั้งที่หนูจะเข้าซีนหนูจะเข้ากับพี่เจเจ
โอ้โห
กับแม่กอตจิ คือหนูจะเป็นแบบโอเป็นแบบว่าเป็นแก๊งสามคนนี้แล้วหนูเป็นคนที่เส้นตึงมาก
ถือกระโปรงถือกระโปรงถือกระโปรง บอนนี่กับอันนี้มองกล้องนี้หน่อยค่ะ
แบบโทรศัพท์จริงจังมีความรู้สึกอยากเป็นพิธีกรเหมือนกัน แล้วแบบตื่นเต้นกับการแบบว่าฟังก์ชันที่เขาแบบนำเสนอมามีหลายฟังก์ชันมากแล้วก็แบบเอ่อดูแบบสนุกมากครับผมก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เราพยายามหัดถ่ายวิดีโอ แบบว่าถ่ายคอนเทนต์ให้มากขึ้นนะครับก็มีระบบกันสั่นด้วยถ่ายไป
แล้วแล้วรูปมันที่
โอเคเราถ่ายตอนนี้เลย
เออ
ครับ
แล้วเรา
ก็ สำหรับเอ่อ Gen Z สายคอนเทนต์ครับ ไม่ใช่แค่สายคอนเทนต์รู้สึกว่า เข้าได้กับทุกคนเลยคือ OPPO Reno ห้า Series นะครับ
ใช่เข้ากับทุกสาย
ใช่
OPPO Reno สิบห้า Series ห้าจี นะครับผมก็มีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะฮะแล้วก็มีแท็บด้วยมีแบบว่าสมาร์ทวอทช์ด้วยนะครับผมก็สามารถไปดูได้เพราะว่าราคาสุดคุ้มนะครับต้องบอกเลยว่าหนึ่งคน